สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเนตราราวตรี คุณมี นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี วันนี้ดิฉันจะมาสัมภาษณ์ครูดีในดวงใจที่โรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบลค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตให้คุณครูแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูศิริรัตน์นะคะ บุญนิรันดร์อยู่โรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบลค่ะ สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะ สอนวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และก็ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่1ถึง3ค่ะ
ค่ะสำหรับคำถามที่หนึ่งนะคะ แรงบันดาลใจอะไรคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้คุณครูตัดสินใจเลือกมาประกอบวิชาชีพครูค่ะ
ถ้าจะพูดถึงแรงบันดาลใจนะคะ ก็ต้องเริ่มต้นจากครอบครัวเนาะเพราะว่าคุณครูเป็นคุณครูที่เกิดจากครอบครัวที่มีพ่อแม่เป็นครู แล้วก็เหมือนกับเราโตในโรงเรียนมีแบบอย่างที่ดีนะคะ ซึ่งตอนแรกที่เรียนก็เลือกที่จะเป็นครูเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนกับเรามีแบบอย่างที่อยู่ใกล้ตัว เห็นคุณพ่อคุณแม่เป็นครู แล้วก็คิดจะเป็นครูเลยตั้งแต่แรกนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็พอถึงม.6 ก็เลยเลือกว่าอาจจะเรียนวิชาเอกอะไรเนาะก็เลือกวิทยาศาสตร์ค่ะใช่
ค่ะสำหรับคำถามที่สองนะคะ ความภูมิใจในการสอนที่ผ่านมา มีเหตุการณ์หรือความสำเร็จของนักเรียนคนไหนที่ทำให้คุณครูรู้สึกประทับใจที่สุดคะ
ที่สุดเหรอคะที่สุดเลยก็คือเรื่องหนึ่งเดียวเนาะอันดับแรกต้องบอกว่าเป็นครูมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2549 ก็มีนักเรียนที่จบม.6 นะคะกับเราก็มีหลายรุ่นมากนะคะทุกรุ่นก็จะมีเป็นคุณครู มีเป็นพยาบาลนะคะ แล้วก็มีเป็นตำรวจทหารนะคะ หลายอย่างมากเลยทุกรุ่นทุกคนล้วนเป็นความภูมิใจของครูต่อให้คนนั้นไม่ได้ประกอบในอาชีพราชการเนาะก็ยังติดต่อกันอยู่ก็คือค้าขายบ้างประกอบอาชีพส่วนตัวแม้กระทั่งไปทำงานในเขาเรียกว่าโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังมี contact มีติดต่อหากันในวันครู ก็มีเขาเรียกว่าคิดถึงกัน แต่ความภูมิใจที่สุดนะคะ ของคนที่คิดว่าที่สุดแล้ว ก็คือ เป็นคุณครูที่เพิ่งครูปฐมวัยค่ะเพิ่งบรรจุไปล่าสุดเลยก็คือ เด็กคนนี้ เป็นเด็กที่ เขาเรียกว่าความพร้อมก็น้อยหน่อย ตอนนั้นเป็นครูที่ปรึกษาเนาะแต่ก่อนก็คือถ้าเราได้เป็นที่ปรึกษาตั้งแต่ม.1 เราก็จะส่งยาวจนถึงม.6 บังเอิญว่าเด็กคนนี้เป็นครูที่ปรึกษารุ่นเดียวกันแต่ม.1 มาเลย แล้วก็ เขาจะว่าแม่เป้หนูจะเรียนครูนะคะเหมือนแม่เป้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลือกกันอยู่นั้นว่าจะเรียนเอกอะไรสุดท้ายแล้วเขาก็เรียนเอกปฐมวัย โดยที่เราเป็นครูที่ปรึกษากันเนี่ยก็จะมีเรื่องแบบปรึกษากันตลอดแล้วก็เหมือนครูเป็นครูประจำชั้นเป็นครูที่ปรึกษานะคะ ก็จะอยู่ในทุกขั้นตอนตั้งแต่ยื่น port เนาะก็คือแบบเขาเรียกว่าอยู่ด้วยทุกขั้นตอนแล้วก็วันหนึ่งก็แม่เป้หนูได้แล้วนะระหว่างที่มาเรียนเนี่ยค่ะที่ปฐมวัยที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเราเนาะก็ยังติดต่อกันตลอดแม้กระทั่งลูกอะอบรมอะไรก็เชิญคุณแม่เข้าร่วมเหมือนกับว่าโครงการเขาก็จัดก็คืออยู่ในสายตาตลอดแล้วก็ด้วยความที่ลูกเขาไปเป็น ฝึกสอนแล้วก็เป็นอัตราจ้างอยู่พักหนึ่งจนสุดท้ายเพิ่งได้บรรจุเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าเขาอยู่ในความเติบโตในดูแลของเรามาตลอดแล้วก็มีอะไรก็ปรึกษากันแล้วก็เห็นความเติบโตของลูกมาทุกขั้นตอน ซึ่งจริงๆแล้วตอนนั้นเขาก็เป็นเด็กที่ไม่ได้มีความพร้อมมากนะคะแล้วก็เหมือนมีเราเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็เหมือนอยากเป็นครูด้วยแล้วก็อยู่ในทุกความสำเร็จเนาะถึงกระทั่งวันนี้เขาได้เป็นครูแล้วก็ยังรู้สึกว่าเขาคิดถึงเราใช่ค่ะก็คือเติบโตมาด้วยกันทุกขั้นตอนรู้สึกว่าเหมือนใกล้ชิดก็เลยเหมือนรู้สึกว่าเราเห็นเขาเติบโต มาตลอดก็เลยถามว่าประทับใจก็ประทับใจทุกคนเนาะที่สอนมานะคะแล้วก็มีเคสหนึ่งที่รู้สึกว่าดีใจกับเขามากก็คือจริงๆคนนี้เขาเป็นผู้ชาย เหมือนกับเขามีภาระทางครอบครัวเนาะประมาณม.6 เขาก็จบไป เขาหายไปโดยที่เขายังไม่จบม.6 แต่ทีนี้มันมีช่วงหนึ่งที่แบบเขากลับมาซึ่งเพื่อนอนุมัติจบไปหมดแล้วรุ่นนั้น เขากลับมาพร้อมคำว่าครูครับผมสอบใน10ได้ครูครับผมต้องจบภายใน31มีนาคมแล้วก็ต้องทำเรื่องแบบต้องขอจบเพื่อจะไปรายงานตัวเป็นใน10ตำรวจ หลังจากนั้นมาเราก็เหมือนกับว่าน้องในความเป็นครูก็ต้องสอนบ้างว่าเห็นไหมอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้เราเสียโอกาสจนสุดท้ายเขาก็จบนะคะแล้วก็ได้ ใบม.6 เนี้ยไปรายงานแล้วทุกครั้งที่เห็นทุกวันนี้ทุกๆวันสำคัญหรือแม้กระทั่งเจอกันเขาก็จะแบบคิดถึงเราอาจจะเป็นด้วยความเป็นครูทะเบียนด้วยที่เด็กจะต้องมาติดต่อเราเนาะตอนที่จะจบใช่ค่ะก็รู้สึกว่าประทับใจรู้สึกว่า อย่างน้อยคำว่าเกือบได้กับเกือบไม่ได้เนาะมันห่างกันนิดเดียวถ้าวันนั้นเขาไม่มีวุฒิจบม.6 ไปรายงานตัวเขาก็ไม่ได้เป็นตำรวจมาถึงทุกวันนี้ใช่ค่ะก็แล้วก็เรื่องนี้ก็จะเป็นบทเรียนให้เขาได้รู้สึกว่าเขาต้องทำหน้าที่ของเขาแบบให้ดีที่สุดตั้งแต่ตอนนั้นจะได้แบบไม่เสียโอกาสเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบภูมิใจไปกับเขาด้วยค่ะ
สำหรับคำถามนะคะ เทคนิคการสอนคุณครูมีเคล็ดลับ
อืม
อย่างไรคะที่ทำให้เนื้อหาที่ยากกลายเป็นเนื้อหาที่นักเรียนเข้าใจได้ง่ายขึ้น
ตามนะคะทฤษฎีการสอนนะคะมันจะมีสำหรับคุณครูจะมี2คำก็คืออุปนัยกับนิรนัยนะคะซึ่งอุปนัยนี้ก็คือการศึกษาจากสิ่งเล็กๆหลายๆสิ่งย่อยๆนะคะ ให้ถ่องแท้แล้วก็มารวมกันให้มันเป็นชิ้นใหญ่แล้วก็ในทางตรงกันข้ามเนาะนิรนัยก็คือทำจากเรื่องใหญ่ๆแล้วก็ศึกษามาให้มันเป็นนิรนัยสำหรับคุณครูนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์จริงๆแล้วก็คือมันเป็นวิชาที่เป็นสิ่งรอบตัวเราอยู่แล้วเป็นสิ่งที่เรียนรู้ไปตั้งแต่ร่างกายของคนเรานะคะตัวเราเองทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์รอบตัวหมดเลยเราก็พยายามสอนให้เห็นภาพจริงและก็สอนแล้วให้นำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันเช่น หลักๆเลยเรื่องอาหารนะคะอาหารนี้ก็คือบอกอยู่แล้วสมมุติว่าสอนเรื่องอาหารก็คือเราต้องบอกเขาถึงขั้นว่าอาหารที่เราทานอยู่ในหมู่ไหนมีประโยชน์หรือไม่ ถ้าไม่มีอาหาร ใน5หมู่หรือไม่มีประโยชน์เราก็สามารถอธิบายต่อไปว่าเหมือนเยลลี่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อาหารที่มีอยู่ใน5หมู่เลยนะแต่มันก็คือโฆษณาชวนเชื่อซึ่งในระยะยาวถ้าเราทานไปมากๆอาจจะมีผลต่อระบบย่อยหรือแม้กระทั่งเป็นมะเร็งลำไส้อย่างนี้ค่ะเราต้องพูดให้เด็กเห็นภาพนะคะเช่นการทานโปรตีนที่มีครบถ้วนมีประโยชน์กับร่างกายยังไงก็ยกตัวอย่างให้เห็นภาพเขาเรียกว่าให้เรียวไปเป็นเรื่องๆเลยค่ะใช่
สำหรับคำถามที่สี่นะคะ คุณครูมีหลักการหรือคติพจน์ใน ข้อไหนที่ยึดถือในการทำงานและการดำเนินชีวิตคะ
ทำงานก่อนเนาะทำงานเพื่อสร้างเด็กๆก็คือเรารู้สึกว่าการให้โอกาสเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่จริงๆเขาบอกว่าทุกคนน่ะ ไม่ได้ต่างกันเลยเวลาไม่ได้ต่างกันเลย ความมีในรอบตัวแต่สิ่งที่ต่างกันก็คือโอกาส บางคนอยู่ในครอบครัวที่มีความพร้อม แต่ถ้าไม่มีโอกาสได้ทำในสิ่งต่างๆ ก็ไม่อาจจะไม่มาถึงจุดนี้แปลว่า ถ้าเราให้เด็กโอกาสเด็กคนหนึ่งแล้วเขามีโอกาสเติบโตและเรามองเห็นเขาเติบโตตลอดเนี้ยมันถือว่าเป็นความสุขของเรา และก็มันจะมีคำหนึ่งที่ครูชอบเอามายึดถือเป็นปฏิบัติก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด เผื่อในวันข้างหน้าต่อไป เวลาเราคิดถึงอดีตเนาะเราจะได้รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราเต็มที่แล้วแล้วก็มีวันดีๆให้เราได้หวนนึกถึงค่ะ
สำหรับคำถามที่5นะคะ ในฐานะคุณครูความสำเร็จสูงสุดของคุณครูคืออะไร
คือการที่ได้ส่งนักเรียน ไปจนสู่ประสบความสำเร็จ สำเร็จแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะศึกษาต่อใน ที่ดีๆ บางคนอาจจะเรียนจบมาเป็นข้าราชการ บางคนไม่มีสิทธิ์เรียนด้วยความที่มีข้อจำกัดของครอบครัวเขาอาจจะทำงาน มีความสุขกับครอบครัวหรือแม้กระทั่งไปเปิดกิจการตัวเองเนี่ยค่ะ ก็คือการที่ได้เห็นนักเรียนอยู่ในสังคมได้มีความสุขซึ่ง ในเขาเรียกว่าอะไรในลูกศิษย์ครูก็จะมีการเห็นการเติบโตอยู่แล้ว มี concept ก็คือพูดกับนักเรียนคนนี้ถ้าพูดในฝั่งการทำงานก็จะมีความสุขแบบนี้แล้วก็อ่ะเช่นถ้าเป็นเหมือนครูเมย์ที่มาแล้วก็สอบบรรจุได้ เราก็จะมีคำอวยพรหนึ่งที่จะให้คุณครูเช่นครูคนที่ครูยกตัวอย่างก็คือ เป็นก้าวต่อไปให้สง่างามเนี่ยค่ะก็คือนอกจากจะเป็นครูได้แล้ว จริง ๆ ในคำว่าครูมันมีหลายอย่างที่บังคับให้เราต้อง อาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีการดำเนินชีวิต แม้กระทั่ง เขาบอกว่าครูเป็นสื่อการสอนที่ดีที่สุดเนาะก็คือตัวเรานี่แหละจะทำให้ มีคนอยากมาเป็นครูมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับตัวครูที่จะส่งต่อรุ่นต่อรุ่นค่ะใช่
ค่ะ สำหรับคำถามสุดท้ายนะคะ คุณครูอยากฝากคำแนะนำหรือกำลังใจให้ลูกๆศิษย์ของคุณครูใช่ค่ะ
น้องๆลูกศิษย์
ลูกศิษย์ก็ได้
หรือครูที่จะมา ลูกศิษย์แล้วให้กำลังใจว่าจะเป็นยังไงในการดำเนินชีวิตใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครูจะมีคำพูดอยู่อย่างหนึ่งครูจะพูดกับนักเรียนเสมอว่าเนี่ยเราสอนลูกศิษย์มาประมาณ20กว่ารุ่นเนาะ ถึงคนที่เก่งมาก คนที่ปานกลาง หรือคนที่อาจจะยังไม่พร้อมเลยเนี่ยครูจะชอบบอกว่า ถ้าเราก้าวต่อไป ไม่หยุดเดินสักวันหนึ่งมันจะเป็นจังหวะและโอกาสของเรา เราจะมีความเชื่อเสมอว่าทุกคนจะต้องเติบโตไปตามกาลเวลาเนาะเขามีคำพูดหนึ่งก็คือสมมติว่ามีเด็กคนนี้เด็กหญิงหนูนาเนี่ยเหมือนตอนนี้เด็กหญิงหนูนาอยู่ม.6 ใช่วันนั้นก็จะมีครูป.1 เนี่ยพูดว่า ตอนนี้หนูนาน่ะเป็นเด็กโครงงาน อังกฤษเป็นเด็กโครงงานวิทยาศาสตร์ สามารถเป็นที่สตาฟให้น้องๆได้เนี่ยครูเหมือนครูป.1 เขาจะพูดว่า ไม่เคยคิดเลยว่าหนูนาจะเก่งขนาดนี้ เพราะว่าตอนเด็กๆอยู่ป.1 เนี่ย ตอนนั้นอ่านหนังสือก็ยังไม่ได้เลยตอนนั้นคือไม่ทำอะไรแล้วให้ขี้อย่างเดียวเนี่ย เรื่องนี้ก็เลยสอนให้ครูรู้สึกว่า พอเขาโตเนาะคนเราถ้าได้เติบโตมีประสบการณ์ พอเขาโตขึ้นมาน่ะมันจะเกิดความงอกงามเอง เพราะฉะนั้นครูกำลังจะบอกว่า แม้ว่าอะไรก็ตามแต่ถ้าเราพร้อมแล้ววันนี้หรือยังไม่พร้อมแม้กระทั่ง ต้องการการ support เนี่ยค่ะ ก็ขอให้เราแบบเดินต่อไป อย่าหยุดเดินเนาะสักวันหนึ่งเวลาเขาจะเป็น เครื่องกำหนดเราเองว่าเราจะพร้อมตอนไหนหรือเราจะมีจังหวะชีวิตได้ยังไง แต่ว่าให้เรามีเป้าหมายแล้วก็ก้าวไปถึงเป้าหมายของตัวเองค่ะ
ก็ขอขอบคุณคุณครูศิริรัตน์นะคะที่ให้การสัมภาษณ์ในวันนี้
ขอบคุณค่ะ